ที่ตรงนี้
วิธีการตัดใยของเห็ดฟางนะทุกคนนะ
เริ่มแล้ว
สำคัญมากก็คือว่าต้องเปิดหมดเลยนะ แล้วทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะ แล้วเราค่อยปิดกันนะ คอยมาดูนะ เส้นใยนะ ของเขานะจะเป็นเหมือนใยแมงมุมเลย รอบๆตะกร้านะ
เฮ้ยมีใยด้วย
จะรอดูกันเลยนะว่าผลของมันจะได้เยอะหรือได้น้อย ต้องรอดูกันเลยนะ
ที่ตรงนี้อ่ะ เริ่มแล้ว เฮ้ยมีใยด้วย